สวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดยโสธรที่เคารพรักครับ วันนี้ผมอยู่กับท่านนายอำเภอเมืองยโสธรและน้องคารีน่า เคาเซอร์ ซึ่งเป็นลูกหลานคนยโสธรนะฮะหน้าตาอาจจะ ไปทางภาคตะวันตก แต่น้องเป็นลูกหลานชาวยโสธร วันนี้ท่านนายอำเภอเมืองกับน้องคารีน่าโทษครับ จะได้มา ช่วยผมในเรื่องของกิจกรรม การจัดงานของจังหวัด 2 กิจกรรมนะครับ กิจกรรมแรกก็คือการส่งเสริมการออกกำลังกาย น้องเป็นอดีตทีมชาติ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ซึ่งน้องประสบความสำเร็จในเรื่องของการเล่นกีฬา จนนำไปสู่การเป็นอาชีพที่มั่นคงได้ วันนี้ก็อยากเชิญน้องให้ได้มาเป็น ผู้สนับสนุนแล้วก็เป็นเครือข่าย เป็นผู้ที่ผลักดันให้คนยโสธรได้รักการออกกำลังกายเล่นกีฬา แล้วก็ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดี อันนี้เป็นสิ่งที่อยากให้น้องคาริน่าได้มาช่วย อีกเรื่องหนึ่งคือจังหวัดยโสธรจะริเริ่มให้มีกิจกรรมการท่องเที่ยว กิจกรรมนันทนาการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายมู สายสปอร์ต สายธรรมชาติ สาย adventure สาย music หรือสายช็อปต่างๆ ผมอยากจะริเริ่มให้มีกิจกรรมการท่องเที่ยว จังหวัดยโสธรทุกสัปดาห์ น้องคาริน่าก็จะไปเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยสนับสนุนประชาสัมพันธ์ แล้วก็ทำให้จังหวัดยโสธรได้เป็นเมืองที่ผู้คนได้มาเยี่ยมมาเยือนมาเที่ยวได้ในทุกสัปดาห์นะครับ ก็ขออนุญาต ให้ฟังเสียงน้องใน 2 กิจกรรมครับ เชิญน้องคาริน่าครับ
ค่ะสวัสดีอีกรอบนะคะ ชื่อนางสาวคารีน่า เคาเซอร์นะคะ อดีตนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยค่ะ เป็นลูกหลานชาวจังหวัดยโสธรนะคะ อยู่บ้านดงบังตำบลหนองคูค่ะ ก็วันนี้นะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ ที่ได้มี ส่วนร่วมในการเชิญชวนพี่น้องนะคะ มาออกกำลังกาย แล้วก็ มาท่องเที่ยวนะคะ ที่จังหวัดยโสธรก็อยากให้พี่น้องชาวจังหวัดยโสธรนะคะ หันมาออกกำลังกายกันเยอะ ๆนะคะ จะทำให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงและ นอกจากสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ยังจะได้มาเจอเพื่อนๆพี่ๆที่มาออกกำลังกายด้วยกันได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ฝากถึงน้องๆนะคะเยาวชนยุวชนของเรานะคะ หันมาออกกำลังกายกันเยอะๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้ห่างไกลยาเสพติดด้วยค่ะ
อย่าลืมนะครับ ทุกวันพุธสัปดาห์แรกผู้ว่าพาฟิต แล้วก็ในโอกาสต่อไปจะมีกิจกรรมผู้ว่าพาเที่ยวในทุกสัปดาห์ด้วยครับ พี่น้องชาวจังหวัดยโสธรอย่าลืมออกกำลังกายให้แข็งแรง และไปเที่ยวยโสธรด้วยกันนะครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะ